สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมโฟนตุงนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ โค้ชทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมครับ จะเป็นทีมไหนไปดูกันเลยครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับ หากใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับ ในช่วงของฟุตบอลโลกแบบนี้ครับ ก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมลุ้นกันมากมาย หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ เอาละครับ โค้ชทีเด็ดสำหรับผมในคืนนี้ครับ ให้เลือกเชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยครับ วันนี้เจอทีมชาติตูนิเซียครับฝรั่งเศสครับถึงแม้ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับตัวผู้เล่นชุดสำรองที่จะได้ลงเล่นนะครับก็เชื่อว่าเดชองจะมีการ rotation แน่ๆนะครับก็เชื่อหลายๆคนก็อยากจะทำผลงานให้ดีให้เข้าตาเดชองนะครับตั้งใจเล่นแน่นอน แล้วก็ผมก็เชื่อว่านักเตะอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับซึ่งยิงมาแล้วสองเกมติดนะครับก็เชื่อเกมนี้ครับทางเดชองนะครับน่าจะให้โอกาสเอ็มบัปเป้เล่นอย่างน้อยสี่สิบห้านาทีแรกครับเพื่อในการสร้างสถิติอะไรต่างๆแล้วก็กำลังมั่นใจแบบนี้ด้วยดังนั้นเกมนี้ถ้าทางเอ็มบัปเป้ลงเล่นได้นะครับก็เชื่อว่าแนวรับของตูนิเซียไม่น่าจะสามารถต้านทานพลังเกมรุกของเอ็มบัปเป้ได้นะครับฝรั่งเศสชุดนี้โหดจริงครับและก็ตูนิเซียเองก็ไม่ได้มีอะไรด้วยนะครับในการเล่นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งนี้สองเกมที่ผ่านมาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นและแพ้ทีมชาติออสเตรเลียมาด้วยนะครับดังนั้นวัดฟอร์มโดยรวมในต่างๆแล้วนะครับมาตรฐานโดยรวมฝรั่งเศสชุดนี้ดูดีกว่าเยอะเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฝรั่งเศสจะสามารถเก็บสามแต้มได้และสองประตูเชื่อพวกเขาจะยิงถึงนะครับเกมนี้เชียร์ฝรั่งเศสไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับทางเข้าอยู่หน้าช่องหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ